สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการดูดวงความรักแบบ Pick a Card นะคะ ปลายปีนี้นะคะของชาวธาตุดิน มังกรพฤษภหรือกันนะคะ โอเคไพ่ก็มีทั้งหมด3กองนะคะ คลิปสำหรับชาวธาตุดินเนาะ ก็เลือกมา1กองนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นกองที่สะดุดตาแล้วก็ ใช้ใจเลือกนะคะ ความรู้สึกแรกเลยนะคะ ว่าคุณจะเลือกกองไหนกองแรกกองที่2และกองที่3นะคะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะคะ คลิปก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุหรือเจาะจงใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นมันอาจจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคน ไพ่สามารถที่จะสลับสถานการณ์กันได้ทั้งหมดนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองแรกกันเลยว่า จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ไพ่กองที่1นะ เรามาดูสถานการณ์โดยรวมของชาวธาตุดินนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ ว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ในปลายปี The Fool ค่ะ การได้หลุดพ้นนะคะ 2 ไม้เท้า The Star ค่ะ Nine of Swords แล้วก็ Hermit สำหรับคนโสดนะคะ ลันลามากๆในช่วงนี้นะคะ ในช่วงปลายปี คนโสดจะค่อนข้างเด่น มีเกณฑ์ได้คุยกับชาวต่างชาติ หรือคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือรักออนไลน์ หรือคุณค่อนข้างที่จะป๊อปนิดนึงในช่วงปลายปีนี้นะคะ แต่คนโสด ชาวธาตุลมก็มีแบบว่าเด่นมากๆเหมือนกันนะคะ ธาตุลมอาจจะมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ แต่คนโสดถามว่าเด่นเด่นจริง มีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆจริง แต่เหมือนกับยังเหงา หรือยังไม่เจอคนที่ถูกใจมากแบบ เป๊ะๆอ่ะ มันยังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น ก็เลยดูเหมือนแบบเหงาๆเบื่อๆเซ็งๆไปบ้างนะคะ แต่ก็มีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันยังไม่ได้ตรงสเปค ยังไม่ได้ถูกใจ ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็จะมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆด้วยเหมือนกัน ส่วนคนที่มีคู่ นะคะ ก็คือการปรับตัว ไม่ค่อยที่จะมีเหมือน ไม่ค่อยที่จะได้แบบ ควบคุมอะไรกันสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงปลายปี มีอิสระ เหงาๆ ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้คุย แต่ก็พยายามที่จะปรับตัวปรับ balance อยู่นะคะ ในปลายปี แล้วคนที่มีอิทธิพลต่อคุณล่ะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปลายปี 10 เหรียญค่ะ 6 ดาบ ไม่ค่อยได้คุยกันจริง Chariot นะคะ Queen of Wands Magician ตัวเขา นะคะ สถานการณ์ คนโสดเนี่ย ตัวเขาสับสนค่ะ ว่ายังไงกับเราดี เขาจะจีบเราก็จีบนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้แบบคุยกันทุกวัน ไม่ได้คุยตลอดมามาหายหาย เพราะว่าตัวเขาเองก็ดูเหมือนกับว่าจะมีใครเหมือนกันนะคะ มีตัวเลือก มันก็เลยทำให้เขาสับสน รักพี่เสียดายน้อง รู้สึกดีกับคุณ แล้วก็อีกคนนึงเหมือนกัน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะได้ commit กันไหม ตัวเขาเองก็ยังไม่ commit ค่ะ เขาว่าเขายังไม่ชัวร์กับความรู้สึก แล้วก็ใจตัวเอง ความคิดด้วย หลายๆส่วน ถึงแม้ว่า10 เหรียญนะคะ ความรู้สึกของเขาจะรู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหน แต่ว่าการที่เขาจะตัดสินใจ commitment นั้นก็ยังนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดู อารมณ์ความรู้สึกบ้าง ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงคะในปลายปี ปลายปีนี้นะคะ Justice ค่ะ 10 ไม้เท้า 2 เหรียญ 8 ถ้วย Ace of Wands นะคะ ความรู้สึกของคุณจะพยายามที่จะ ควบคุมความสัมพันธ์ พยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์ หรือประคับประคองความสัมพันธ์บางอย่างที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจพูดอะไรที่มันยังอัดอั้นตันใจ หรือมันเป็นอะไรที่อึดอัดอยู่ในใจ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจพูดออกไป แต่ ที่มีแต่เพราะว่ามันเป็น8ถ้วย เราอาจจะไม่ค่อยได้รับความ เอาใจใส่มากพอในช่วงปลายปีนะคะ อาจจะต้องดูแลตัวเองเยอะหน่อย แทนที่จะเป็นตัวเขาที่จะช่วยดูแลใจเรา แต่ว่าต้องเป็นตัวเราเองที่รักษาใจตัวเองนะคะ พูดไปเขาอาจจะไม่ค่อยแคร์ หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยถูกใจคุณในปลายปีนี้ คุณจะต้องเป็นคนถือมันทั้งหมดนะคะ เป็นคนประคับประคอง เป็นคน ที่จะต้องแบบ ทำอยู่คนเดียวอ่ะ คือ ดูแลใจ ดูแลความสัมพันธ์คุณคือหน้าที่หลักเลย ที่จะต้องเป็นฝ่ายทำอยู่คนเดียวนะคะ ตัวเขาไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกเขาบ้าง ความรู้สึกเขายังไงคะ Strength ค่ะ Devil โอเค Devil 6 เหรียญ 6 ดาบ 10 เหรียญนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะถ้าถามว่าจะตัดกันได้ไหม ยังตัดไม่ได้ บวกกับว่ามันมีในช่วงเวลาอย่างที่บอกว่าเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเราเท่าไหร่ หรือเขาไม่ค่อยที่จะ take care เราเท่าไหร่ ดูแลใจเราเท่าไหร่ เขาไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็มีในเรื่องของ เกี่ยวกับคนนอกด้วย อาจจะไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างเดียว จะเป็นเพื่อนรอบข้างนะคะ หรือบุคคลรอบข้างตัวเขาที่เขาต้องแบ่งเวลาให้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของบุคคลที่3ก็ตามนะคะ แล้วแต่ บุคคลไปเลยนะคะ ตัวเขาถามว่าเขายังให้ความสำคัญกับคุณไหม เขายังให้ความสำคัญค่ะ เขาก็เลยยังตัดเราไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะ take care เราเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เขาพยายามคุมเกมค่ะ แต่ตัวคุณต้องเป็นฝ่ายยอมหรือเป็นฝ่ายตามเขา หรือพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เป็นคนเดียวที่ทำอย่างที่ไพ่บอกเลยนะคะ บทสรุปค่ะ Page of Cups นะคะ Devil ระวังนะคะ คนโสดระวังเจอกับบุคคลที่3หรือคนที่ มีเจ้าของอยู่แล้วมาจีบด้วยนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ก็จะมีความสัมพันธ์ เกี่ยวกับคนใหม่เข้ามานะคะ ระวังนิดนึงนะคะ เข้ามาในช่วงเราเหงา ในช่วงที่เราสับสน The Fool โอเค คนโสดก็ยังโสดอยู่ นะคะ แต่ก็มีคนคุยเรื่อยๆ ส่วนคนมีคู่ก็ต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เกณฑ์ของการ commitment ก็ยังค่ะ ยังอิสระต่อกันอยู่ แต่ถึงแม้ว่าใจเราจะ ความสัมพันธ์เราจะมากกว่านั้นก็ตามนะคะ เป็น friend เป็นแบบ friend with benefit อะนิดนึงนะคะ ประมาณนั้น ไพ่ความรักค่ะ Attraction ช่วงนี้เป็นคุณที่จะมีเสน่ห์มากๆ Soulmate นะคะ Retreat ช่วงห่าง ช่วงไม่ค่อยที่จะ take care กันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือยังรู้ใจกันแหละว่ายังรักกันอยู่ แต่มันแค่เหนื่อยเท่านั้นเอง เหนื่อยที่จะต้องประคับประคอง เหนื่อยที่จะต้องเป็นฝ่ายแบกอยู่คนเดียว เหนื่อยที่จะต้องเป็นฝ่าย take care อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะคะ การเติมเต็มต้องเป็นจากเราอย่างเดียวเลย ปลายปีก็แนวๆนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ กองที่2ค่ะ สถานะความสัมพันธ์นะคะ ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่2จะเป็นยังไงบ้าง ปลายปีนะคะ King of Pentacles Queen of Cups ค่ะ 4 ไม้เท้า Queen of Swords dealing กับคนเยอะนะ Lovers คนโสดเจอคนที่ถูกใจค่ะ มากกว่า1คนด้วยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ดูเหมือนจะมีเวลาให้กันมากขึ้น มีความรักต่อกันมากขึ้น การแสดงออกมากขึ้น คนมีคู่ก็เช่นเดียวกันค่ะ จะดีลลิ่งกับคนเยอะนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์จะได้คอมมิตเมนต์ด้วยนะ ดูแล้วนะคะ โอเค แล้วคนที่มีอิทธิพลต่อคุณมากที่สุดล่ะ สถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ 2ไม้เท้า เอา2เหรียญค่ะ 2เหรียญ Nine of Swords นะคะ Nine of Wands 9 ไม้เท้า แล้วก็3ดาบ การเลือก การที่จะต้องเลือกนะคะ การที่จะมีกำแพง มีบ้าง แต่คือเหมือนตัวเขามีตัวเลือกนะ จากสถานการณ์ของเขา เขายังชั่งใจอยู่ แต่ท้ายที่สุดอะ เขาจะเลือกได้แหละว่าเขาจะคอมมิตกับคุณนะคะ หรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณ แต่ว่าช่วงหนึ่งที่เขาจะลังเลโลเลบ้างนะคะ หรืออาจจะมีกำแพงกับเราบ้าง หรือเลือกที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนกับว่า หลีกเลี่ยงการตอบคำถามที่จะได้คอมมิตเมนต์กับคุณ หรือการที่จะแบบชัดเจนต่อความสัมพันธ์อะไรแนวเนี้ยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอาจจะเลือกเราแหละจากไพ่เนาะ มันค่อนข้างโอเคอะ แล้วความรู้สึกล่ะคะ เขารู้สึกยังไง คุณรู้สึกยังไงกับเขา ขอความรู้สึกก่อน ตัวคุณนะคะ Magician ค่ะ Page of Wands 4 ดาบ 10 ถ้วย The World ค่ะ คุณรู้สึกมันเป็นความพร้อมอะ มันเป็นอะไรที่จะได้แบบเริ่มต้นใหม่ คนโสดอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ commitment นะคะ ถึงแม้สถานการณ์มันจะดูแบบเรื่อยๆ เนิบๆไปทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ commitment รู้สึกตกหลุมรัก อยากไปต่อ คนมีคู่ก็ประมาณเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์จะได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จะได้เติมเต็มความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อความรักความสัมพันธ์ที่มันจะโอเค ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็แนวเดียวกันเลยค่ะนะคะ โอเค แล้วตัวเขาล่ะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง เราจะไม่คอมมิตเมนต์ฝ่ายเดียวนะ เราต้องคอมมิตเมนต์ทั้งคู่นะคะ ตัวเขาล่ะคะ Wheel of Fortune ค่ะ การขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นบวกกับ 10 เหรียญด้วยนะคะ Empress ค่ะ Nine of Cups ค่ะ อุ้ยเลิศอะนะคะ แล้วก็ 8 เหรียญ การทุ่มเท การพยายามทำเพื่อความสัมพันธ์ที่มันจะดีขึ้น ที่มันจะพัฒนาของคุณเป็น 10 ถ้วยของเขาเป็น 10 เหรียญนะคะ คือความสัมพันธ์จะได้ commitment การเติมเต็มทั้งความรัก ทั้งความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ ของเขาเป็น Empress คือถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบ ป๋าเป สาวเป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียกอะไรนะ แบบนารีประถมภ์ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดนะคะ ตัวเขาจะค่อนข้างที่จะให้เกียรติเรา แล้วก็ให้เราอะเป็นฝ่ายให้ เป็นฝ่ายทำให้ คือเหมือนความสัมพันธ์นี้มันเป็นการส่งโยนบอลกันเลยอะ คุณให้เขา เขาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่มีความ balance ในระดับหนึ่งเลย โอเคเลยนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆเขาจะมีแบบลังเลหวั่นไหวกับใครบ้าง หรือตัวเลือกอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ บทสรุปค่ะ บทสรุปจะเป็นยังไงคะ ใครที่มีปัญหากันก็จะได้เคลียร์กันดีขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีปัญหาอะไรก็ไปอย่างเนิบๆเรื่อยๆ เติมเต็มความรักกันได้เรื่อยๆนะคะ 2 เหรียญค่ะ Emperor การอะไรที่มันแบบเราไม่ได้แสดงความรู้สึกอะ เราแสดงไปเลยค่ะ ว่าเรารักเขายังไงบ้างนะคะ เหมือนกับที่คุณรักตัวเอง อย่าลืมว่ารักตัวเองก่อนนะคะ แล้วค่อยรักเขา Queen of Wands Devil บุคคลที่3 หรือคนมีเจ้าของนะคะ แต่ทำไมถึงเป็น Devil 6 ดาบ Devil โอเค 6 ไม้เท้านะคะ ดูแล้วเนี่ย บุคคลที่3จะแพ้ภัยไปเองนะคะ เขาจะเดินออกไปของเขาเอง ถ้าใครที่มีอยู่นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็จะได้ชัดเจนขึ้น อาจจะใช้เวลาช่วงปลายๆเลยนะคะ ส่วนคนที่โสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้ commitment เราจะคัดเลือกคนมากขึ้น จะคัดเลือกได้ถูกคนแหละ มองว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะไพ่กองนี้ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะคะ ไพ่ความรักค่ะ Release your ex นะคะ Getting to know each other ค่ะ very soon เร็วๆนี้ค่ะ คุณจะตัดสินใจกับความสัมพันธ์ได้ อะไรที่คุณลังเลอยู่ คนไหนที่คุณรู้สึกว่าสับสนอยู่ว่าคนนี้หรือคนนั้นดีคุณจะตัดสินใจได้นะคะ และเลือกที่จะเรียนรู้ศึกษากันและกัน คือการคบกันนั่นแหละ หรือการ commitment นะคะ ในปลายปีนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี Release your ex ก็คือ clear energy เก่าๆออกนะคะ energy ที่มันไม่โอเคเนี่ย เคลียร์ออกไป อะไรที่ ในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่นะคะ ให้เคลียร์ energy เก่าๆลงไปนะคะ หลังปลายปีเนี้ยจะมีอะไรดีๆเข้ามาดีขึ้น มันจะดีขึ้นนะคะ โอเค สำหรับกองนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ กองสุดท้าย ความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดใน ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ ความรักความสัมพันธ์ปลายปีจะเป็นยังไงบ้าง Queen of Swords Knight of Pentacles Devil ค่ะ 9 ถ้วย 8 ดาบ นะคะ โอเค สำหรับคนโสดก่อนเลยระวังนะคะ ระวังคนมีคู่เข้ามา หรือคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ เข้ามาจีบ เข้ามาชอบเรานะคะ หรือโดดเด่นมากๆเหมือนกันสำหรับคนที่รักเพศเดียวกันก็โดดเด่นเลยสำหรับกองนี้นะคะ การที่คุณจะตัดสินใจ คอมมิตเมนต์ คุณไม่กล้า คุณเจอคนเนี้ยจนคุณไม่กล้าเปิดใจ จนคุณรู้สึกว่าเหมือนปะเจอเสือปะจระเข้อะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็เป็นช่วงนึงแหละ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น แค่เราได้มีเกณฑ์การคัดเลือกคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้น ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ มีคู่นะคะ มีคู่คุณอาจจะมีฟีลลิ่งที่หรือสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่ค่อยไว้วางใจคนรัก หรือคนรักอาจจะไม่ค่อยไว้วางใจคุณนะคะ อันนี้เราต้องมาดูในฝั่งของเขาด้วยเช่นกันนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของระวังคนที่จะเข้ามานะคะ เข้ามาจีบ เข้ามาชอบเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดนะคะ มันจะเข้ามาในลักษณะของบุคคลที่3นะคะ และความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นะคะ เนื่องจากที่มีตัวเลือกเข้ามาเพิ่มนะคะ ตัวเขาล่ะ เรามาดูตัวเขาบ้าง สถานการณ์เขาเป็นยังไง Wheel of Fortune นะคะ Hangman ค่ะ King of Wands นะคะ Justice 2ถ้วยค่ะ จากก่อนหน้านี้ที่เขาไม่คิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นะคะ หรือเฉยเมย หรือเมินเฉย เขาจะตัดสินใจเลือกเรา นะคะ คนคนนี้ คนที่มีอิทธิพลที่สุดนะ พอดูแล้วเนี่ย มันจะมี3คน 1 คุณ 2 คือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่ณตอนนี้ หรือกำลังดิวอยู่ 3 คือคนที่จะเข้ามาฝั่งคุณนะคะ หรือฝั่งเขาก็ตาม มี3คน แต่ตอนเนี้ย สุดท้ายแล้วเขาจะตัดสินใจเลือกเรา นะคะ เพราะเขารู้สึกดีๆกับเรา แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วย แล้วก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันชัดเจนนะคะ เป็นธรรมที่สุดระหว่างคุณกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ส่วนคนโสด มีคนมากเข้ามามากกว่า1คน แต่ระวังคนมีคู่ จะมีคนที่เขาอยากจะคอมมิตกับเราเข้ามานะคะ คัดเลือกให้ดีเท่านั้นเอง ความรู้สึกของคุณล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ในปลายปี 4ไม้เท้าค่ะ Page of Wands นะคะ 3ถ้วย อุ๊ย ดีจัง Knight of Swords นะคะ 5ถ้วย โอเค มีงอนงอน มีน้อยใจ มีเซ็งเซ็ง มีนึกถึงอดีตอยู่บ้างนะคะ แต่โดยรวมถือว่าไปได้ดีนะคะ คนมีคู่ ระวังแค่บุคคลที่3 จะได้เฉลิมฉลองอะไรกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นความสัมพันธ์อยู่ แล้วมีเซ็ง มีอะไรบ้าง ระวังเลยนะ คนใหม่จะเข้ามาฝั่งคุณอ่ะ คุณพยายามที่จะโฟกัสที่คนรัก แล้วก็ตัวเองให้มากๆนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็มีเกณฑ์ในท้ายที่สุดจะได้คอมมิตเมนต์กันนะคะ แล้วตัวเขาล่ะคะ ตัวเขา เขารู้สึกยังไง กับคุณ กับความสัมพันธ์นะคะ 9เหรียญค่ะ 4ดาบ 9ไม้เท้า มีเรื่องงอนงอนน้อยใจกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็จะเคลียร์กันได้ แต่ไพ่เดทขึ้นมามันคืออะไรคะ 5ดาบ โอเค มันจะเกิดเรื่องของบุคคลที่3เกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกเรานะ แล้วเลือกจบคนนั้น หรือจะยังไง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไพ่สลับกันได้นะคะ เราดูซิยังไงต่อ หันหลัง เพราะมีเรื่องของบุคคลที่3 ฉะนั้นถ้าบุคคลที่3เข้ามาฝั่งคุณ คุณต้องโฟกัสที่คนรักดีๆ เพราะเหมือนกับว่า ถ้าเขารู้ปุ๊บ เขาจะไม่คุย เขาจะไม่พูดมาก เขาจะเดินออกไปเลยนะคะ เนี่ยเดินออกไปเลย โดยที่เหมือนกับว่าเขาเห็นคุณค่าตัวเอง คือเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องพูดเยอะอะ ถ้ามีบุคคลที่3เข้ามา ถ้าเข้ามาในฝั่งคุณนะ เขาไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ เขาแบบ บล็อกหายดีไปเลยเงียบ กับการแก้ปัญหาก็คือไม่พูดอะไรมาก หายไปเลยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ บทสรุปจะเป็นยังไงคะ บทสรุปค่ะ Justice นะคะ เรื่องของการตัดสินใจเลือกใครแค่คนเดียวนะคะ โอเค 5 ดาบ Hierophant King of Swords โอ้โห 7 ดาบ ระวังค่ะ ระวังเรื่องบุคคลที่3 มากๆ สำหรับกองนี้ที่จะเข้ามาฝั่งเรา หรืออาจจะเข้ามาฝั่งเขาก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วเราจะเลือก ตัดคนนั้น นะคะ เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรเลยนะคะ ไพ่ความรักค่ะ แค่ระวังบุคคลที่3ที่จะเข้ามาก็พอ จะมาในฝั่งของเรา คนที่จะมาชอบมาอะไรเงี้ย free yourself นะคะ heart to heart conversation แล้วก็ attraction ค่ะ โอเค มีอะไรให้คุยกันค่ะ มีอะไรให้คุยกันตรงๆ แต่ด้วยเหตุและผลนะคะ ในช่วงที่ความรู้สึกมันโอเคที่จะคุยนะ ไม่ใช่ไปคุยตอนร้อนๆอยู่ มันก็จะยิ่งแย่นะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาสำหรับคนโสด ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ จาก อดีต จากความรู้สึกหรือความคิดที่ เราเหมือนจะกดจิตตัวเองในบางครั้งว่า หนีเสือปะจระเข้แน่ๆเลย คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนคนเก่าหรือเปล่า เฮ้ย ทำ กิริยาแบบนี้ มีท่าทีแบบนี้นี่จะต้องเหมือนคนเก่าแบบนี้แน่ๆเลยผล อะไรอย่างเงี้ย ให้เราตัดความรู้สึกตรงนั้นออก แล้วก็เคลียร์ energy ของตัวเราเองนะคะ แล้วก็เดินหน้า attraction ค่ะ คุณจะมีเสน่ห์ในช่วงปลายปีจะมีคนเข้ามา ระวัง attraction ของเราเดี๋ยวมันจะไป attract ต่อ คนอื่นที่มันจะแบบ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้นะคะ โอเค คลิปก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ